ชุดสีดำ ดาบสีดำ แต่ปีกสีขาว ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวประสิทธิภาพชุดดำที่ผมเพิ่ง craft มานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง ไอดีไก่ map The Forge มีที่ขุดสุดเทพและของแถมเพียบ และไก่เผ่าเดมอนหรือเผ่า Angel ที่พร้อมปั้นต่อ หรือจะเป็นเติม game pass ประหยัดคุ้มเมื่อกดเอง BubbleShop ยินดีให้บริการ แอดมินใจดีมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้อยู่กันใน map The Forge นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวชุดที่ผมเพิ่ง craft มาเลยนั่นก็คือชุดดำหรือว่าชุด Darkryte นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่มีความสามารถหลบหลีกครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันเจ๋งสักแค่ไหนแล้วใช้อะไรในการ craft บ้าง ไปดูกันครับ เดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพของชุดดำนี้ก่อนเลยครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูว่าใช้อะไรในการ craft บ้างสำหรับชุดนี้นะครับเมื่อเราสวมใส่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้วัตถุดิบในการ craft แบบผมนะจะมีโอกาสหลบได้นะครับคุณผู้ชมคือมันไม่ได้หลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะมีโอกาสหลบได้เฉยนะถ้าหลบนี่คือไม่โดน damage เลยนะครับคุณผู้ชมเลือดเราจะไม่ลดนี่เห็นไหมนี่ครับเห็นไหมคุณผู้ชมคือมันเป็นเงาดำๆแบบเมื่อกี้เลยคือจะไม่โดน damage เลยนะไม่โดน damage แม้แต่นิดเดียวคือแบบเป็นอะไรที่โคตรจะเท่ชุดสีเท่แล้วไม่พอเอฟเฟกต์ความสามารถยังเท่อีกไงเป็นไงหลบได้อีกแล้ว คือหลบทีคือแบบไม่โดน damage เลยคือมันวืดไปเลยนะครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยสำหรับเอฟเฟกต์ของชุดนี้โคตรจะเท่นี่หลบได้รัวๆคือมันมีโอกาสหลบได้นี่คือแบบไม่ใช่ว่าโอกาสน้อยๆนะก็ถือว่าเยอะนะครับคุณผู้ชมสำหรับผมอะเพราะว่ามันก็หลบทีอยู่นะคุณผู้ชมเวที่มันจะไม่โดน damage คือมันก็ไม่โดนเลยเป็นอะไรที่โคตรจะเฟี้ยวมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของวิธีการ craft กันเลยนี่ครับผมก็อยู่ในเว็บจำลองนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะสำหรับเว็บจำลองในการ craft อันนี้นะที่ผมไม่ได้ craft ให้ดูจริงๆนั่นก็คือผม craft ไปแล้วคุณผู้ชมแล้ว craft ไปแล้วแร่ผมหมดไปแล้วเดี๋ยวผมมากดวัตถุดิบให้ดูและเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมผมต้องใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการ craft นะครับสำหรับอย่างแรกเลยชุด Darkryte ก็ต้องมีเป็นแร่ Darkryte นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากชุดเกราะกันเลยครับใส่แร่ Darkryte ไปสิบสามครับแล้วก็แร่ mithril ไปสิบสามครับคุณผู้ชมแล้วก็แร่ลูกตาไปสิบสามนะครับสำหรับวิธีการ craft แบบนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นวิธีที่ผมใช้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะ craft แบบไหนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้แต่ว่าผมใช้วิธีนี้เพราะว่าผมต้องการประสิทธิภาพแบบนี้นะครับสำหรับชุดที่ผม craft มาแล้วจะได้นั่นก็คือได้โอกาสหลบหลีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมได้ damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตัวแรกนี้เลือดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวแรกนี้ลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะกลายเป็นหักล้างกันได้เลือดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือที่ผมต้องการเลยนั่นก็คือการหลบครับคุณผู้ชมแล้วก็ค่า def ที่มันสูงมากๆถ้าเกิดว่าเรา craft มาแล้วติดเป็นระดับ Dark Knight นะครับดูค่า def ครับคุณผู้ชมสำหรับค่า def อยู่ที่สองร้อยสามสิบเลยนะซึ่งค่า def นี่เยอะมากๆครับคุณผู้ชมแล้วในเมื่อมันมีหลบอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องใส่สะท้อนครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีโอกาสหลบถ้าเกิดว่าหลบก็ไม่โดน damage ผมก็เลยยัดเป็น damage เพิ่มขึ้นไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับในเมื่อมีหลบแล้วมันไม่จำเป็นต้องสะท้อนนะอันนี้คือในความคิดของผมนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามันไม่โดน damage เราก็ใส่เป็นเซต damage ไปเลยสำหรับเซตสะท้อนผมก็จะใช้เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับนั่นก็คือเซต Demoknight นะครับไว้สลับใช้สองเซตนะครับคุณผู้ชมไว้ใช้สองสถานการณ์นะสำหรับแบบนี้ที่ผมใช้แร่แบบนี้นะครับมันก็จะดึงประสิทธิภาพของตัวแร่ทั้งสามรูปแบบนี้ออกมาได้มากที่สุดนะครับได้เป็นตัว damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลือดเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสหลบหลีกพร้อมกับค่า def ที่เยอะมากถ้าเกิดว่าใช้แร่นี้ในการ craft นะครับสำหรับใครถ้าต้องการความสามารถแบบผมนะครับหลบ สิบห้า เพิ่มเลือด สิบห้า แล้วก็เพิ่ม damage สิบห้า นะครับคุณผู้ชมก็ใช้แร่แบบนี้ได้เลยในการ craft ชุดเกราะนะครับอย่างละ สิบสาม นะครับคุณผู้ชมต่อไปก็เป็นในชิ้นส่วนของตัวกางเกงนะครับเป็นอย่างละสิบนะครับแร่เหมือนเดิมเลยปรับเป็นอย่างละสิบแค่นี้เลยครับคุณผู้ชมความสามารถก็ได้เป็นแบบเดิมเลยนะหลบ สิบห้า เพิ่มเลือด สิบห้า เพิ่ม damage สิบห้า แล้วก็มีลดเลือด สิบ เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปเป็นชิ้นส่วนหมวกนะครับอันนี้ เก้า แล้วก็ตรงนี้ แปด กับ แปด ครับคุณผู้ชมเห็นไหม เปอร์เซ็นต์ดูที่ทางซ้ายมือนะครับเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ให้ดูเปอร์เซ็นต์เลยในส่วนของตัวกางเกงนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มให้ดูในส่วนของตัวกางเกงก่อนถ้าใช้แบบนี้จะมีโอกาส craft กางเกงได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาลุ้นอีกทีนึงว่าจะติดเป็นระดับธรรมดาหรือว่าระดับ Darkryte นะครับส่วนตัวหมวกก็ตัวนี้ เก้า แปด แล้วก็อันนี้ แปด ครับโอกาสได้หมวก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เหมือนกันครับคุณผู้ชมระดับธรรมดากับระดับ Darkryte ความสามารถก็เหมือนกันเลยหลบเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ในการโจมตีนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังมี game pass ตรงนี้ไม่ครบนะครับสำหรับ game pass พวกนี้อำนวยความสะดวกดีมากๆคุณผู้ชมก็ไปจัดกันได้นะที่ Bubble Shop ราคาดีแล้วก็บริการรวดเร็วทันใจมากแล้วก็ในส่วนของตัวเผ่าตรงนี้ใครที่ยังไม่มีเผ่า Angel หรือว่าเผ่า Demon เล่นนะครับก็ไปจัดกันได้นะที่ Bubble Shop ก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไปจัดด่วนๆแล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าผมไม่ได้ใส่หมวกที่ผมไม่ได้ใส่หมวกไม่ใช่ว่าเพราะผมปิดหมวกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมเกลือ เออมันเกลือจริงก็คือครับเท่าไหร่มันก็ไม่ติดหมวกสักทีผมได้แค่ชุดกับกางเกงแต่ไม่เป็นไรมันก็สามารถรีวิวความสามารถได้ซึ่งตัวชุดกับกางเกงเนี่ยผมเพิ่งได้มาจริงๆยังไม่ได้ตีบวกยังไม่ได้ใส่ rune เลยคุณผู้ชมสำหรับตัว rune อ่ะก็แล้วแต่คุณผู้ชมนำไปปรับใช้เลยใครจะใส่เป็น rune เพิ่ม damage ของตัว Berserk ก็ได้เมื่อเลือดน้อยเพิ่ม damage หรือว่าใครอยากได้สะท้อนสักนิดนึงก็ใส่เป็น rune สีเขียว rune นี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมมาครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวชุดเลยก็จะเป็น stat แบบที่ผมบอกไว้นะครับตัวโล่นี้คือค่าหลบนะครับนี่ตัวโล่มีโอกาสหลบทุกการโจมตีนะครับโอกาสหลบอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เหมือนกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเพิ่มเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบเลือด สิบ นะครับกลายเป็นว่าชิ้นหนึ่งเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสองตัวนี้มันหักล้างกันแล้วนะอันนี้เพิ่มเลือดห้าเพิ่มเลือดห้าถ้าเกิดว่าผมมีครบเซตนะครับก็เท่ากับว่าผมจะได้ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอันนี้ สิบห้า อันนี้ สิบห้า แล้วก็สมมตินะเป็นหมวกอันนี้อีก สิบห้า เป็น สี่สิบห้า นะครับสำหรับตัวหลบเนี่ย สิบห้า สิบห้า แล้วก็ถ้าหมวกมีเป็น สิบห้า นะครับ คือมันแยกกันทำงานครับ ทุกครั้งที่เราโดนโจมตี มันมีโอกาสทำงานในส่วนของตัวชุดเกราะที่ทำงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสทำงานในส่วนของตัวกางเกง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวหมวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะไม่ได้มารวมกันแล้วมันเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้คือผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าทางตัวเกมเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เพื่อเป็นตัวหลบที่มันไม่ดูเวอร์เกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันรวมกัน สาม ชิ้น มันก็จะมีโอกาสหลบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม และถ้าเกิดใช้คู่กับเผ่าชาโด เผ่าชาโดนะครับ ก็จะมีโอกาสหลบอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ามันรวมกันมากสุดมันก็จะหลบอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทางตัวเกมก็ยังไม่ได้มาบอกนะ ว่าเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่าตอนนี้มันยังบั๊กอยู่ต้องรอทางตัวเกมนะครับ ออกมาบอกอีกทีนึง หรือว่าถ้าเกิดว่า patch ต่อมาที่เขาอัปเดตมานะครับ แล้วตัวค่าหลบเนี่ยมันยังไม่ทำงานแบบรวมกันก็แสดงว่าน่าจะชัดแล้วแหละว่าทางตัวเกมต้องการให้มันสมดุลนะครับ เพื่อไม่ให้ค่าหลบมันเวอร์เกินไป เพราะคุณผู้ชมลองคิดดูดิ ว่าถ้าเกิดว่าใส่ชุดเกราะหลบ สาม ชิ้นอะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับเผ่าชาโดว์อะมันเป็นหลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วบอสที่กำลังจะมา ตีหนึ่งทีนี่คือแบบมีโอกาสหลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับว่าจะไม่โดน damage จากบอสเลยนะ ถ้าอย่างเช่นเซตสะท้อนเนี่ย มันยังโดน damage ไง เพราะว่ามันไม่มีหลบ แต่มันก็สะท้อนกลับไปได้ ถูกปะ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าหลบทีก็คือไม่โดน damage เลยนะ เราเซตที่ผมใส่มาเนี่ยเป็นเซตเพิ่ม damage ด้วย เราไม่โดน damage ไม่พอแถมเราทำ damage บอสได้แรงขึ้นด้วย ผมเลยใช้เป็นแบบเนี้ย มารอดูครับ ลองเสี่ยงไปเลยว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตหนึ่งมานะครับ เขาจะแก้ตรงนี้ไหม มัน bug อยู่หรือว่าเขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้จริงๆ ก็ต้องมารอติดตามอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จุดประสงค์ที่ผม craft ออกมาเป็นแบบนี้ก็มีอีกจุดประสงค์หนึ่งนอกจากการตีบอสนะครับ ก็คือผมจะใช้เซตเนี้ยในการฟาร์มมอนปกตินะครับคุณผู้ชม เพราะว่าทุกการโจมตีของมอนนะครับ ผมจะมีโอกาสหลบได้ แล้วก็มีเพิ่ม damage ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะไป craft หมวกเพิ่มนะครับ เพราะว่าจะได้ buff damage เพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผมฟาร์มมอนได้แรงขึ้นด้วย แล้วก็ปิด damage มอนได้ไวขึ้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีโอกาสหลบได้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใส่สะท้อนนะครับ ในความคิดของผมนะ ที่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องใส่สะท้อน เพราะว่าถึงมันโดนโจมตีมันก็โดนโจมตีเบาอยู่แล้ว อันนี้ขนาดผมไม่ได้ตีบวกนะคุณผู้ชมดูค่า def ดิ สองร้อยสามสิบ เดี๋ยวผมขอเทียบกับตัวชุดนี้หน่อย นี่ เห็นไหม ตัวชุดนี้เป็นชุดแดงนะครับ ชุดสะท้อนของผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คือมันต่างกันเยอะมากเลยนะ สองร้อยสามสิบ แล้วดูกางเกง สองร้อยหนึ่ง ดูกางเกงเซ็ตแดง หนึ่งร้อยหกสิบหก อันนี้คือตัววงเล็บด้านหลังนี่คือตีบวกแล้วนะ แล้วอันเนี้ยยังไม่ได้ตีบวกกับคุณผู้ชม คือ def มันโคตรเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมว่าจะไปหา rune สะท้อนมาใส่นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยคือมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง คือที่ผมใส่ของแบบเนี้ยมันก็มีเพิ่มเลือดต่อชิ้นนะ คือกางเกงเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อเพิ่มเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นตัวเซตสะท้อนอันเนี้ยเพิ่มเลือด หกสิบห้า เห็นไหม หก สิบห้า หกสิบห้า ผมจะไปหารูนเลือดนะครับหรือว่ารูนสีเขียวเนี่ย มันเป็นรูนสะท้อนแหละคุณผู้ชมคือผมจะไปหามาใช้นะครับเวลาที่เราโดนโจมตีนะครับแล้วมันไม่หลบนะอย่างน้อยมันก็มีสะท้อนสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมผมก็จะไปหามาใส่นะแล้วก็จะได้ค่าเลือดเพิ่มขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าเพิ่มเลือดแบบสูงสุดเลยนะเม็ดหนึ่งก็จะเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าตัวเสื้อผมใส่สองเม็ดก็จะเป็นยี่สิบนะครับแล้วก็มีเลือดตรงนี้ที่เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชิ้นละยี่สิบห้านะครับตัวนี้ยี่สิบห้าตัวกางเกงยี่สิบห้าแล้วก็ตัวหมวกอันนี้สมมุติว่าเป็นหมวกดำนะหมวกยี่สิบห้าเท่ากับว่าเซตหนึ่งผมจะได้เพิ่มเลือดเจ็ดสิบห้านะคือมันน้อยกว่าตรงนี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยเลือดน้อยกว่าอันนี้มันหกสิบห้าเห็นไหมแต่ว่าแลกมาด้วยค่าเดฟที่มากกว่าแล้วก็มีเพิ่มหลบตรงนี้นะครับอันนี้คือภาพที่ผมคิดไว้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแร่นะครับว่าแร่ที่ผมใช้มันหาได้จากไหนบ้างเดี๋ยวมาดูที่แร่ตาก่อนเลยแร่ตานะครับหลังจากที่เรามาโลกที่สองแล้วทุกหินเลยนะคุณผู้ชมจะมีโอกาสได้แร่ตาหนึ่งใน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับตั้งแต่หินแรกเลยหินแรกนั่นก็คือหินนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวหินที่มันเลือดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนี่ครับก็คือมีโอกาสได้แร่ตาตั้งแต่หินแรกเลยแล้วก็หินต่อมาหินเจ็ดร้อยห้าสิบนี่เลยอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับตัวหินเจ็ดร้อยห้าสิบก็มีโอกาสได้แล้วก็หินต่อมาเป็นหินสีดำนะครับคุณผู้ชมหินสีดำที่ผมแนะนำให้ฟาร์มนะหรือว่าถ้าใครจะฟาร์มแร่ตาผมแนะนำให้ฟาร์มตรงนี้เลยนี่ครับมาทางนี้ นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทะลุมาครับเดินทะลุมาเลย นี่ครับเดินทะลุตรงนี้มาด้วยมาฟาร์มหินดำนะครับถ้าจะฟาร์มแร่ตานะนี่หินดำก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยครับสำหรับหินดำเลือดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับตัวหินดำนี้มีโอกาสได้แร่มิทิลตัวนี้ด้วยซึ่งตัวมิทิลเนี่ยหาได้จากหินดำเท่านั้นนะครับตัวแร่ตายังมีอีกหินหนึ่งที่สามารถหาได้นั่นก็คือหินลาวาหรือว่าหินแมกมาครับถ้าเกิดว่าจะฟาร์มหินแมกมานะครับเดินตามผมมาได้เลยคุณผู้ชมนี่ครับออกมาจากทางเดิมนะครับ แล้วก็มาทางนี้ครับที่มันมีแท่งลาวาแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชมเราต้องขุดหินตรงนี้ก่อนนะอันนี้มีคนขุดอยู่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเซิร์ฟนะครับแล้วตรงนี้ไม่มีใครขุดนะเราต้องขุดหินตรงนี้เพื่อเคลียร์ทางในการลงไปด้านล่างก่อนนะมันจะมีหินบังอยู่นะครับคุณผู้ชมตัวแร่ลาวานะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นตัวลาวาเลยเดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนี่ครับคุณผู้ชมสำหรับตัวหินลาวาตัวนี้นะครับก็มีโอกาสได้ตัวแร่ลูกกระตานี้ด้วยนะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ตัวมิทิลนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวแร่ Darkryte นี้ก็หาจากตัวหินลาวาอันนี้นะครับคุณผู้ชมไม่สามารถหาได้จากหินอื่นได้นะแล้วก็ในส่วนของตัว rune ที่ผมจะหามาใช้นะครับนั่นก็คือ rune เขียวอันนี้เลย stat บนจะเป็นสะท้อนนะครับอย่างน้อยก็ได้สะท้อนเพิ่มมานิดหน่อยแล้วก็ตัว stat ด้านล่างผมจะหาเป็น ตัวเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันเพิ่มมากสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ drop นะครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวมีเป็นตัวกระดูกอันนี้โอกาสได้ rune นะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งในห้าสิบนะแล้วก็ตัวกระดูกตัวถือขวานเหมือนกันเลยนะครับแค่ตัวนี้มันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับคุณผู้ชมโอกาสได้อยู่ที่ห หนึ่งในสี่สิบนะครับสำหรับตัว rune ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเราก็ต้องมาสุ่ม stat อีกทีหนึ่งนะครับตอนที่มัน drop นั่นแหละคือตอนที่มันสุ่ม stat นะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้ครับคุณผู้ชมใครที่มีเทคนิคหรือว่ามีสูตรในการ craft ชุดดำดีๆนะครับก็สามารถแชร์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะเพื่อแบ่งปันข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมกันคนละทีด้วยนะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ